สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ก็ ตกแห้งพอสมควรแล้วก็โดนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสออกมานะครับ หลังจากที่ฝนบ่ตกไป ก็โดนแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ ออกมาเบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดแนวใดว่าซั่นครับ ปีนี้ครับ นา ปีนี้ก็ ก็เปลี่ยน location ใหม่นะครับ ปีนี้ได้มาเฮ็ดนาไอ้ทุ่งใหม่นะครับ หลังจากทุกปีทุกปีก็เฮ็ดจาก ทุ่งนั้นก็หลายปีเติบนะครับ ปีนี้ได้เปลี่ยนมือนะครับ มาเฮ็ด ทุ่งนี้นะครับ ก็ ออกมาเบิ่งว่าสิเฮ็ดแนวใดนะครับ หลังจากฝนตกฟ้าตกฝนลงนะครับ ก็ได้น้ำพอสมควรนะครับ ก็ได้ออกมาเบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดแนวใดก็สิได้กลับไป คิดเบิ่งนะครับ ว่า สิหว่านหรือสิปักดำหรือสิ หยอดนะครับ คันหว่านก็ เหลียวเบิ่งก็ทรง นาทรงรกหลายนะครับ ก็ยังบ่ทันได้มา ถากมาถางนะครับ หลังจากที่ฝน มันแล้งไปก็ ร้อนหลายครับ ก็เลยบ่ได้ออกมาเบิ่งนะครับ เถียงนานี่ก็ ย้ายมาเฮ็ดใหม่นะครับ ตอนที่แรกก็แปลนดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ รก รกหลายนะครับ ก็สิได้มา ปัดมาฟันมาถางนะครับ ก็กว่าสิได้ไถก็ คงอีกหลายมื้อนะครับ ถ้าจะไถแบบแห้งๆนะครับ แต่ว่าสำหรับรถเล็กนะครับ รถแบบไถนาเดินตามนะครับก็สิ ก็สิพอดีนะครับสำหรับน้ำส่ำนี้นะครับ เพราะเมื่อกี้นี่ย่างลงไปเบิ่งแล้วนะครับ มันก็ทรงเป็นลมๆเป็น กำลังไถดีนะครับสำหรับรถน้อยแต่รถใหญ่ก็สิบ่ได้ดอกครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ รถไถส้มนี่ก็สิ อีกสี่ห้ามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะครับ อันนี้เพิ่นนาข้างๆเพิ่นนี่เพิ่นไถไว้แล้วนะครับ ไถไว้พอฝนตกมาใส่ก็ รู้สึกว่ายังสิน่าสิยังบ่หว่านนะครับ ซอมเบิ่งคือทรงเป็น ก็คือก็คือเพิ่นปั่นหว่านแล้วนะครับ แต่ว่า เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือทรงหญ้าคือทรงฟูหลายแต่คันเพิ่นปั่นแล้วนะครับ นาข้างๆเพิ่นก็เฮ็ดไปหลายแล้วนะครับ ลงมือไปหลายแล้วของเจ้าของยังนะครับ เพราะว่าร้อนหลายนะครับ ช่วงเมื่อกี้นะครับ ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนที่แล้วกับเดือนนี้ผ่านมาเนี่ยครับ ช่วงมีนาเมษาก็เลย บ่ มีกำลังมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าร้อนหลายนะครับ มื้อนี้ฝนทรงตกแรงกว่าปกตินะครับ ก็เลยออกมาเบิ่งนะครับ ก็สิฮอดพู้นล่ะครับพู้น หม้อง ต้นตาลทางพู้นก็พู้นล่ะครับ ต้นตาลคือกันครับ หม้องป่าพู้นล่ะครับ หม้องเขียวๆนี่แม่นเบิดครับ อันนี้ก็สิเป็นคลองนะครับ คลองน้ำนะครับ แต่ก็ยังบ่มีน้ำนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกแรงมื้อนี้นะครับ แรงที่สุดแล้วนะครับ
ขออนุญาตส่วนตัวครับผู้เรียนสปอร์ต ผู้จัดการทีมลงไปเองครับนโรดหานเกียรติ โอ้ สามสองก็ยังไม่
ก็คลิปนี้ก็คงสิบ่มีอิหยังหลายนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนายามแลงนะครับ ก็มีเสียงกบเสียงเขียดนะครับ ก็พามาชมต่อไปนะครับ คลิปก็สิเป็นแนวออก ทุ่งนาบ้างนะครับ เป็นข่าวสารสาระดีๆแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากต่อไปก็สิเป็นคลิปเกี่ยวกับทุ่งไร่ทุ่งนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละครับ หลังจากที่บ่ค่อยได้ลงคลิปไปก็ โดนเติบนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนาซื่อนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอครับ บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับการทำนาของปีนี้นะครับ ว่าสิมาลงมือแนวใดนะครับ ก็ต้องไปคิดมันก่อนนะครับ ไปวางแนวทางก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบขอขอขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสาระดีๆ หรือว่าบรรยากาศดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ